สวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะ ช่วง สิบโมงนะฮะตอนนี้ผมก็คืออยู่ที่สวนสุขภาพ ริมปิง ตำบลฟ้าฮ่ามนะฮะ ตอนนี้เขาก็มี การจัดเตรียมนะลอยกระทงอยู่นะครับเหมือนครั้งที่แล้วนะครับคลิป คลิปประมาณสัก สี่ห้า คลิปที่ผ่านมานะฮะผมได้ มา อัปเดตนะฮะที่สถานที่เขาจัดเตรียมลอยกระทงนะฮะของเทศบาลตำบลฟ้าฮ่ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็คือ เอ่อเขา ทางเทศบาลก็ได้มาจัดเตรียมนะครับตรงท่าน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ นะฮะเขาก็เริ่มเริ่มมาทยอยทำกันแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เพราะว่าลอยกระทงเนี่ยน่าจะวันที่เท่าไหร่อ่ะ ต้นเดือนพฤศจิกาป่ะครับนะฮะเขาก็เริ่มมาแบบ ปรับสถานที่หรือว่า ทำการตกแต่งประดับประดาอะไรต่างๆนะฮะดู สถานที่ที่เขาปรับนะฮะ ตรงนี้เป็นสวนสุขภาพนะครับ เป็นสวนสุขภาพริมปิงของตำบลฟ้าฮ่ามนะคะ ดูนะที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ มีหมดนะฮะมีทั้งคนเขาก็มานั่งตกปลาอะไรต่างๆก็มีนะครับ นะฮะ เครื่องออกกำลังกายนะครับไฟก็เริ่มเอามาประดับแล้วนะทุกคน นะฮะ ลมตีกลับ เนี่ยไฟนะครับก็เริ่มเอามาประดับแล้ว เดี๋ยวจะพา เดินไปดูด้านโน้นหน่อยนะฮะ พาเดินไปดูด้านโน้นหน่อย ตอนนี้นะมีเครื่องออกกำลังกายเยอะนะครับ มีเครื่องออกกำลังกายเยอะแล้วก็ ตรงที่ผมมาครั้งที่แล้วเนาะเขาปิดอยู่นะเขายัง ไม่ได้มาปรับปรุงอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีแบบเจ้าหน้าที่อะไรเขาก็ มานั่งเตรียมนั่ง ทำงานแล้วนะครับ นะ ดูนะครับเครื่องออกกำลังกาย อ๋อนี่แกว่งข้าง ถ้ามาดึกๆคนเดียวเนี่ยถ้ามันแกว่งอะทำไงทุกคน ถ้ามาดึกๆอะ <laughs> เขามีไฟนะมีไฟกิ่งตรงแบบ ริมปิงเนี่ยเยอะนะครับถึงแม้ไม่ใช่ช่วงเทศบาลนะเอ้ยไม่ใช่ช่วงเทศกาลอะไรต่างๆนะฮะ เขาก็มี ไฟมีกล้องโทรทัศน์วงจรปิดด้วยนะทุกคน นี่นะ โอ้เริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับ เอ๊ะ มันอีกไม่กี่วันนะผมว่านะถ้าจะผมก็ไม่ได้ดูปฏิทินนะและที่สำคัญก็คือไม่ได้จำด้วยว่าแบบมันไอ้นี่ยังไงนะทุกคน นี่นะดูเขาประดับประดาไฟอะไรแล้วนะครับเนี่ยกำลังทำไฟอยู่แต่ตัวนั้นก็เป็นซุ้มนะฮะอะไรยี่เป็งฟ้าฮ่ามนะครับนี่นะฮะเตรียมตัวของเทศบาลนะครับแล้วก็มาทำแล้วนะฮะเริ่มประดับประดาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับพวกท่าน้ำอะไรต่างๆนะฮะเขาก็แบบเริ่มมาทำแล้วนะทุกคนเริ่มมาทำความสะอาดอะไรแล้วนะฮะอืมท่าน้ำตอนนั้นที่มาก็ยังยังไม่เสร็จนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะฮะท่าน้ำโอ้เทศบาลเขาแบบประดับประดาใหญ่โตเลยนะครับเทศบาลฟ้าฮ่ามผมว่าทุกเทศบาลที่มีมีอ่าที่ติดกับริมแม่น้ำอ่ะเขาทำหมดแหละนะฮะเทศบาลอ่าต้อนรับเทศกาลลอยกระทงนะครับนี่นะก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับเขาก็มาเริ่มประดับประดาแล้วนะฮะทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ